สวัสดีครับ พบกับพี่หนุ่มสอนเลขหรือพี่หนุ่ม Math Tutor นะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นตัวคลิปแรกเลยของการสอนคณิตศาสตร์ม.ต้น เราก็จะเริ่มกันที่ม.1 เรื่องที่ 1 ก่อน หรือก็คือจำนวนเต็มนั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันเลย สำหรับจำนวนเต็มนะ ก็คือจำนวนที่ไม่มีเศษส่วน หรือทศนิยมเป็นองค์ประกอบนะ ก็จะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกัน 1 เศษส่วนและทศนิยมจะไม่เป็นองค์ประกอบของจำนวนเต็ม โดยจำนวนเต็มเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันก็คือ 1 จำนวนเต็มบวก เราจะมีภาษาอังกฤษเรียกว่า positive integer ตัวที่ 2 ก็คือจำนวนเต็มลบ เราก็จะเรียกว่าเป็น negative integer และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ 3 ก็คือจำนวนเต็มศูนย์ จำนวนเต็มศูนย์อันนี้เรียกง่ายๆ <laughs> ตัวเดียวก็คือ zero เลยนะ แต่คราวนี้วนกลับมาที่ตัวจำนวนเต็มบวกใหม่ ตัวจำนวนเต็มบวกเนี่ยจริงๆมันมีอีก 2 ชื่อเหมือนกันนะ ก็คือ 1 จำนวนธรรมชาติ ธรรมชาติก็ต้องเป็น natural ใช่ไหม เพราะฉะนั้นจำนวนธรรมชาติก็คือ natural number และอีกอันหนึ่งก็คือ จำนวนนับ เรียกว่า counting number เดี๋ยวใส่วงเล็บให้ก่อน เราควรที่จะต้องดูทั้ง 3 ชื่อเลย สมมติว่าเขาพูดว่าจำนวนนับนะ หรือว่าจำนวนธรรมชาติ เราก็ต้องรู้และได้เลยทันทีว่าเขาหมายถึงตัวจำนวนเต็มบวก คราวนี้จำนวนเต็มบวกกลุ่มแรกนะจำนวนนับหรือว่าจำนวนธรรมชาติเนี่ยมันมีตัวอะไรบ้าง ก็จะไล่ไปเลยครับตั้งแต่ 1 2 3 4 5 และไล่ไปเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นไปเรื่อย 6 7 8 9 10 จำนวนเต็มลบล่ะ กลุ่มที่ 2 และจำนวนเต็มลบก็จะเหมือนจำนวนเต็มบวกเลย แต่ว่าแค่ติดลบ ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5เช่นเดียวกันไล่ไปเรื่อยๆลบ6ลบ7ไล่ไปเรื่อย และสุดท้าย ประเภทที่ 3 ก็คือจำนวนเต็มศูนย์ก็จะมีอยู่แค่ศูนย์ตัวเดียวเลย อันนี้ง่ายที่สุดแล้วมีอยู่แค่ตัวเดียว จับง่าย คราวนี้แต่เพิ่มเติมนิดนึง เราจะต้องระวังด้วย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยจำนวนเต็มพวกนี้อาจจะมาอยู่ในรูปของตัวเศษส่วนหรือทศนิยมได้ แต่ตอนแรกบอกว่าไม่เป็นนี่ คราวนี้มีข้อยกเว้นนิดนึง อย่างเช่นสมมุติจำนวน 4 4 แบบนี้เราสามารถเขียนอยู่ในรูปของ 4 ส่วน 1 ก็ได้ถูกไหม เรารู้อยู่แล้วว่าเศษ 4 ส่วนด้วย 1 อะไรก็ตามส่วน 1 ก็จะมีค่าเท่ากับตัวมันเอง หรือก็มีค่าเท่ากับ 4 นั่นแหละ แต่ว่าแค่เราเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนเท่านั้น หรือบางครั้งเราอาจจะเปลี่ยนเป็น 8 ส่วน 2 ก็ได้ ถูกไหม เพราะว่า 8 หารด้วย 2 ก็มีค่าเท่ากับ 4 เหมือนกัน เปลี่ยนอีกก็ได้ก็เป็นเท่าไหร่ครับ ไล่ไป 12 ส่วน 3 มันสามารถเขียนอยู่ได้หลายรูปแบบมากเลย แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลทั้ง 4 ส่วน 1 8 ส่วน 2 หรือว่า 12 ส่วน 3 ล้วนแต่มีค่าเท่ากับ 4 ทั้งนั้น อันนี้คือเศษส่วนนะ คราวนี้มาดูในรูปของตัวทศนิยมกันบ้าง ที่สามารถเขียนได้ ทศนิยมที่อาจจะเขียนได้ก็คือ 4.0 แบบนี้ เรารู้อยู่แล้วว่า 4.0 ก็มีค่าเท่ากับ 4 อยู่ดี เพราะว่า 0 ที่เป็นทศนิยมเนี่ยไม่มีค่าสามารถตัดทิ้งได้ เพราะฉะนั้น 4.0 จึงมีค่าเท่ากับ 4 แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นรูปของทศนิยมอยู่ดี เพราะฉะนั้นตรงนี้คือข้อยกเว้นสำหรับตัวเศษส่วนและทศนิยมที่จริงๆแล้วร่างแท้จริงของมันคือจำนวนเต็ม อันนี้จะต้องระวังนะ ถ้าเกิดเราไปเจอเศษส่วนหรือว่าเจอทศนิยมเนี่ย เราอย่าเพิ่งตัดมันทิ้งไปเลยว่ามันไม่ใช่จำนวนเต็มแน่ๆ เราต้องไปดูร่างที่แท้จริงก่อนว่ามันเป็นจำนวนเต็มหรือเปล่า โอเคไหมครับ โอเค เรามาลองดูตัวแบบฝึกหัดแรกกันเลย เขาถามว่าจำนวนไหนบ้างเป็นจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบ และจำนวนเต็ม อันนี้จำนวนเต็มบวกอันนี้ตรงตัวอยู่แล้วเนอะ ไม่มีอะไร จำนวนเต็มลบก็ตรงตัวอยู่แล้ว คราวนี้จำนวนเต็มล่ะ จำนวนเต็มตรงนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็คือจำนวนเต็มทั้งหมดเลย ก็คือจะรวมทั้งบวก ลบ และก็0ด้วย ก็คือเอาทั้งหมดเลยนะ คราวนี้ เราเนี่ยลองดูตัวกล่องสีส้มจะมีตัวเลขด้านล่างเต็มไปหมดเลย หน้าที่เราเนี่ยคือจะต้องระบุว่าจำนวนพวกนี้เนี่ยมีอันไหนเป็นจำนวนเต็มบวกเต็มลบหรือว่าจำนวนเต็มทั้งหมดบ้าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ย เป็นจำนวนประเภทอะไร นะอ่ะเรามาดูตัวแรกเลยลบ1ตัวนี้ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่ามีเครื่องหมายลบเพราะฉะนั้นเราได้แล้วว่าลบ1เป็นประเภทจำนวนเต็มลบ ต่อมาตัวที่2 0อ่ะแน่นอน ต้องเป็น เต็ม0แน่ๆเพราะว่ามีอยู่แค่ตัวเดียวนะ โอเค100ส่วน2ถ้าเกิดเราดูเผินๆเนี่ยเราอาจจะมองว่าตัวนี้เนี่ยคือเศษส่วน ถ้าเกิดเศษส่วนก็จะไม่ใช่จำนวนเต็มถูกต้องไหมครับตามนิยามของเราตอนแรก แต่ว่าหากเราลองมองดูไปที่เนื้อแท้ของมัน100ส่วน2เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ50แสดงว่า100ส่วน2นี่ก็คือจำนวนเต็ม บวกนั่นเอง7ละครับ7ก็บวกไม่มีอะไรตัวนี้ง่ายๆ 3.0 ตัวนี้ 3.0 เป็นทศนิยมแต่ด้านหลังทศนิยมมันเป็น0ไม่มีค่าเพราะฉะนั้นร่างแท้จริงๆของมันก็คือ3นั่นเองก็เป็นจำนวนเต็มบวกเหมือนกัน ลบ3เจอลบก็เป็นจำนวนเต็มลบเลยนะ1ส่วน6ตัวนี้เราเจอเศษส่วนแล้ว คราวนี้เรามาลองดูว่าแล้วร่างแท้จริงของมันเนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มไหม1ส่วน6เนี่ยไม่ใช่จำนวนเต็มเพราะฉะนั้นอันนี้ตัดทิ้งนะ ไม่ใช่กากบาทไว้ปึ๊บไม่ใช่ 7.6 ล่ะ 7.6 ตัวนี้เป็นทศนิยมซึ่งร่างแท้ของมันก็ ไม่ใช่จำนวนเต็มเพราะว่าด้านหลังจุดเนี่ยด้านหลังทศนิยมไม่ใช่0เพราะฉะนั้นไม่ใช่ตัดไป99ตัวนี้เป็นจำนวนเต็มบวก6ส่วน6เป็นเศษส่วนแต่ร่างแท้ของมันคือเท่าไหร่6ส่วน6มีค่าเท่ากับ1เป็นจำนวนเต็มบวก51ก็เป็นจำนวนเต็มบวก 4.5 หลังทศนิยมไม่ใช่0แสดงว่า ร่างแท้ไม่ใช่จำนวนเต็ม ตัดทิ้ง 22.3 ไม่ใช่ หลังจุดไม่ใช่0 12ส่วน5ร่างแท้มัน ได้เท่าไหร่ ร่างแท้ไม่ใช่จำนวนเต็มถูกไหมเพราะฉะนั้นไม่ใช่ 1.2 หลังจุดไม่ใช่0ตัดไป ลบ24ตรงนี้เป็นจำนวนเต็มลบและ 24 ก็เป็นจำนวนเต็มด้วย เพราะฉะนั้นเป็นจำนวนเต็มลบ 4.9 นะไม่ใช่จำนวนเต็ม1ส่วน9ก็ไม่ใช่จำนวนเต็ม ลบ13 ตัวนี้เป็นจำนวนเต็มลบ6ส่วน7ร่างแท้ของมันไม่ใช่จำนวนเต็ม 2.5 ตัวนี้ทศนิยมหลังจุดไม่ใช่0ไม่ใช่จำนวนเต็ม 10.0 ตัวนี้เป็นทศนิยมนะแต่หลังจุดเป็น0แสดงว่าร่างแท้จริงมันคือแค่10เพราะฉะนั้นเป็นจำนวนเต็มบวก0ส่วน5ล่ะ ตัวนี้0ส่วน5พิเศษมานิดนึง0ส่วน5จะมีค่าเท่ากับ0แสดงว่าตัวนี้เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม0นะ แต่สลับกันนะสมมุติว่าเราสลับ0กับ5เป็น5ส่วน0แทน แบบนี้คำตอบคือ หาค่าไม่ได้ ต้องระวังนะ อะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดหารด้วย0เนี่ยจะหาค่าไม่ได้ และตัวสุดท้าย36ส่วน4เป็นเศษส่วนแต่ว่า มันหารลงตัวถูกไหม36ส่วน4ร่างแท้ของมันก็คือ9เพราะฉะนั้นเป็นจำนวนเต็ม บวก โอเคเราลิสต์มาได้ครบทุกตัวแล้วเราก็มาตอบได้แล้วสรุปแล้วตัวไหนเป็นจำนวนเต็มบวกบ้างนะ จำนวนเต็มบวกก็จะมีนี่เลยปึ๊บ100ส่วน2 7 3 99 51 10นะ10.0 แล้วก็36ส่วน4ตัวนี้คือจำนวนเต็มบวก ต่อมาตัวไหนเป็นเต็มลบบ้าง เต็มลบก็คือนี่ลบ1ลบ3มีตัวนี้อีกลบ24นะ ลบ13หมดแล้ว และจำนวนเต็มทั้งหมดเลยก็คือจะรวมทั้งเต็มบวกเต็มลบและก็เต็มศูนย์ก็คือทุกตัวที่เราเขียนเป็น ปากกาสีน้ำเงินพวกนี้ นะปึ๊บ รวมกันหมดเลยพวกนี้ก็คือเป็น จำนวนเต็มทั้งหมด โอเคนะครับ ไปต่อกันเลย เอาล่ะตะกี้เรา รู้เกี่ยวกับตัวของจำนวนเต็มแล้วคราวนี้ เรามารู้จักตัวเส้นจำนวนกันบ้าง เส้นจำนวนก็คือเส้นตรงนี้ที่มีจำนวนแต่ละจำนวนอยู่บนเส้นไล่เรียงกันไปนะ โดย หลักแล้วเนี่ยจะไล่เรียงจากซ้ายไปขวาเริ่มต้นที่ จำนวนเต็มลบ จะอยู่ด้านซ้าย จำนวนเต็มศูนย์ จะอยู่ตรงกลาง และ จำนวนเต็มบวก จะอยู่ด้านขวา ไล่เรียงจำนวนจากน้อยไปมากนะ จากด้านซ้ายไปด้านขวา น้อยไปหามาก แสดงว่าเราสามารถบอกได้ว่า จำนวนเต็มศูนย์เนี่ยมีค่ามากกว่าจำนวนเต็มลบเพราะว่าอะไรเพราะว่าจำนวนเต็มศูนย์เนี่ยอยู่ด้านขวาของจำนวนเต็มลบ เห็นไหม จำนวนเต็มลบเนี่ยอยู่ด้านซ้ายจำนวนเต็มศูนย์เนี่ยอยู่ด้านขวา เช่นเดียวกันจำนวนเต็มบวกเนี่ย ก็จะมีค่ามากกว่าจำนวนเต็มศูนย์เพราะจำนวนเต็มศูนย์อยู่ด้านซ้ายและจำนวนเต็มบวกอยู่ด้านขวาของเส้นจำนวน จำนวนเต็มบวกเมื่อเทียบกับจำนวนเต็มลบแล้วจำนวนเต็มบวกก็มีค่ามากกว่าเพราะว่าบวกอยู่ด้านขวาในขณะที่จำนวนเต็มลบอยู่ด้านซ้าย โอเคเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเขียนได้ว่า จำนวน ที่อยู่ ทางด้านขวา จะมีค่า มากกว่า ด้านซ้าย เสมอ อุ้ยไม่ตรงเลย <laughs> อันนี้ก็คือเป็นตัวเส้นจำนวนหลักๆให้เรารู้ว่าโอเคจำนวนที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ยจะน้อยกว่าค่าที่อยู่ด้านขวา หรือจำนวนที่อยู่ด้านขวาจะมีค่ามากกว่า จำนวนที่อยู่ทางด้านซ้าย เริ่มต้นที่จำนวนเต็มลบจะอยู่ฝั่งซ้ายจำนวนเต็มศูนย์จะอยู่ตรงกลางและจำนวนเต็มบวกจะอยู่ด้านขวา โอเคเรารู้จักตัวเส้นจำนวนไปแล้วคราวนี้ เรามาดูการเปรียบเทียบกันบ้าง จากตัวอย่างเขาบอกว่าเขาให้สองจำนวนมาก็คือ3กับ9เพราะฉะนั้นเรามาดูก่อน3อยู่ตรงไหนนะ วาดไปเลย3อยู่ตรงนี้ ตัวนี้คือ3และ9ล่ะ9ก็คืออยู่ตรงนี้ จากตะกี้ที่เราบอกไปว่าจำนวนที่อยู่ด้านขวาเนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าด้านซ้ายเสมอ เพราะฉะนั้นเราสามารถบอกได้ไหมว่า 9 เนี่ย มากกว่า 3 ถูกต้องไหมครับ เพราะว่า 9 อยู่ทางด้านขวา เราสามารถเขียน คำว่ามากกว่าเนี่ยด้วยสัญลักษณ์ตัวนี้ได้ปึ้ง เพราะนั้นเราเขียนได้ว่า 9 มากกว่า 3 เป็นแบบนี้ หรือ ถ้าเกิดเราไม่ได้อยากจะพูดแค่ในมุมมองมากกว่า เรามาพูดในมุมมองของน้อยกว่าบ้าง มุมมองน้อยกว่า 3 อยู่ทางด้านซ้าย แสดงว่า 3 ต้องน้อยกว่า 9 เราเขียน 3 น้อยกว่า 9 ตรงกล่องเขียวเราบอกว่าน้อยกว่าเราใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะ หัวแหลมจิ้มไปทางด้านซ้าย เขียนได้ว่า 3 น้อยกว่า 9 หรือถ้าเกิด เรา จะมองว่าไอ้ตัวปากตัวเนี้ย สัญลักษณ์เนี่ยเปรียบเสมือนคล้ายๆตัวแพ็กแมนนะ แพ็กแมนที่มันจะ งาบงาบงาบกินดอทไปเรื่อยไม่รู้ว่า น้องๆเคย เล่นกันหรือเปล่า มันจะเหมือนกินจุดไปเรื่อยๆให้เรามองว่า ฝั่งไหนมากกว่า สมมติว่าเราเป็นตัวแพ็กแมนเนอะเราก็อยากที่จะต้องกินของอะไรที่มันเยอะกว่าเนอะฝั่งอาหารเยอะกับฝั่งอาหารน้อยนะเรามีอยู่สองฝั่ง มีฝั่งอาหารเยอะ กับฝั่งอาหารนิดเดียวเราก็เลือกเยอะดีกว่าถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกกินอันเยอะแพ็กแมนก็เลยหันหน้าไปกินตัวก้อนเยอะแทน แต่สลับกันสมมุติว่าตัวอาหารมากองเยอะๆๆฝั่งขวาแทน ฝั่งซ้ายมีนิดเดียวแพ็กแมนก็จะหันหน้าไปกินฝั่งขวา แบบนี้ก้อนนี้แทน มองเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ คราวนี้ เรามาดูตัวแบบฝึกหัดกัน เปรียบเทียบ2จำนวนเหมือนเดิมก็คืออันตัวแรกเลย 0 กับ 4 เราวาดไปก่อน 0 อยู่ตรงไหน 0 อยู่ตรงนี้ 1 จุด 4 ล่ะครับ 4 อยู่ตรงนี้ เปรียบเทียบ เราจะต้องเปรียบเทียบ2มุมมองถูกไหม คราวนี้ 4 อยู่ทางด้านขวา แสดงว่าเราพูดได้ว่า 4 มากกว่า 0 ถ้าเกิดเขียนด้วยสัญลักษณ์ก็จะเป็นไงครับ 4 มากกว่า 0 เป็นแบบนี้ ตัวสัญลักษณ์ปากแพ็กแมนจะกิน 4 หรือเราจะบอกว่า 0 น้อยกว่า 4 ก็ได้ นะ 0 น้อยกว่า 4 ปากแพ็กแมนก็กินไปหาฝั่งมากหรือว่าฝั่ง 4 เหมือนเดิม ต่อมาข้อที่ 2 3 กับลบ3 3 อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ ลบ3นะแล้วก็ 3 ตรงนี้นะครับ โอเค 3 อยู่ทางด้านขวา เพราะฉะนั้น 3 มากกว่า ลบ3 เขียนสัญลักษณ์แพ็กแมน นะ3 แล้วก็ปากแพ็กแมนกิน ลบ3 อีกมุมหนึ่งก็คือลบ3น้อยกว่า 3 ลบ3แพ็กแมนก็จะหนีนะ ไปกินฝั่ง 3 แทน เป็นแบบนี้แทน โอเค อีก 2 ข้อ ข้อที่ 3 ข้อที่ 4คราวนี้เราจะเห็นว่า เขาไม่ได้มีตัวเส้นจำนวนมาให้ แต่เราไม่เป็นไร เรามาวาดเองก็ได้นะ เรามาวาดเองก็ได้ เราก็วาดเส้นจำนวนขึ้นมาเลยไม่ต้องยาวมากก็ได้นะ โดยที่เราเนี่ยจะ กำหนดจุดลงไปอยู่ 2 จุดก็คือจุดที่เขาให้มา ตัวนี้จะเป็น 0 หรือลบ2 หรือว่าลบ2กับ 0 เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ไล่เรียงจากตอนแรกกฎของเราก่อนปึ๊บ มันจะต้องเป็นจำนวนเต็ม ลบอยู่ด้านซ้าย 0 อยู่ตรงกลาง แล้วก็เต็มบวก จะอยู่โซนทางด้านขวา ถูกไหม โอเค เพราะฉะนั้นอย่างตัวนี้เนี่ย มันจะมี 0 กับลบ2 แสดงว่าตัว ตำแหน่งแรกตำแหน่งที่ 1 ตรงนี้เนี่ยควรที่จะต้องเป็นลบ2 เพราะว่าจำนวนเต็มลบเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายของตัวจำนวนเต็ม0ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะได้ว่า 0 เนี่ย มากกว่า ลบ2 เพราะ 0 อยู่ทางขวา เขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ว่า 0 นะ แล้วก็แพ็กแมนกิน แล้วก็ลบ2 หรือลบ2น้อยกว่า 0 แพ็กแมนก็จะเป็นหนีลบ2ไปกิน 0 แทน สำหรับตัวข้อที่4วาดเส้นจำนวนก่อน ขีดอยู่ 2 จุดนะคราวนี้ อันนึงจะเป็นลบ8กับลบ1นะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นตัวไหน เรารู้อยู่แล้วว่า ตัวจำนวนเต็มลบเนี่ยมันจะต้องอยู่ทางด้านซ้ายสุดใช่ไหมแต่คราวนี้ประเด็นคือมันดันเป็นลบทั้งคู่ มันดันเป็นลบทั้งคู่ คราวนี้ ยิ่งลบมีตัวเลขมากค่ายิ่งน้อยนะเขียนไป จำนวน เต็มลบ ตัวเลข ยิ่งมาก ค่ายิ่งน้อย เพราะฉะนั้นมันเป็นจำนวนเต็มลบเหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นลบ8กับลบ1เพราะฉะนั้นลบ8ควรที่จะต้องน้อยกว่าลบ1เพราะว่ายิ่งตัวเลขมากค่ายิ่งน้อยสำหรับตัวจำนวนเต็มลบ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าจุดแรกจะเป็นลบ8และด้านขวาก็จะเป็นลบ1เราก็จะได้ว่าลบ1เนี่ยมีค่า มากกว่าลบ8เขียนเป็นสัญลักษณ์ก็คือลบ1โดนแพ็กแมนกินลบ8หรือลบ8น้อยกว่า ลบ1สัญลักษณ์ก็จะเป็นลบ8ที่แพ็กแมนไม่สนใจไปกินลบ1แทน โอเค ไปต่อกันเลย มาดู สรุปการเปรียบเทียบนะ สรุปการเปรียบเทียบเราก็จะได้ว่า จำนวน เต็มลบนะ จะ น้อยกว่าจำนวนเต็มศูนย์ จำนวนเต็มศูนย์ก็จะน้อยกว่า จำนวน เต็มบวก แต่คราวนี้มันมีอยู่2กรณีนะก็คือตัวจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวกเนี่ยมันมีหลายตัว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเกิดเอาเปรียบเทียบจำนวนเต็มลบกับเต็มลบเหมือนกันหรือว่าจำนวนเต็มบวกกับเต็มบวกเหมือนกันเราจะพิจารณายังไง ถ้าเกิดมันเป็นจำนวนประเภทเดียวกันนะ ให้เราพิจารณา จำนวนเต็มลบเนี่ย ตัวเลข ยิ่งมาก ค่า ยิ่งน้อย ในขณะที่ตัวจำนวนเต็มบวกเนี่ยจะ ตัวเลข ยิ่งมาก ค่า จะยิ่งมาก เป็นเอาไว้พิจารณาในกรณีที่ว่า มันเปรียบเทียบจำนวนเต็มประเภทเดียวกัน ลบเทียบกับลบเหมือนกัน บวกเทียบกับบวกเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดมันเปรียบเทียบคนละประเภทกัน เราใช้แค่ตัวข้างบนอย่างเดียวได้เลย ลบน้อยสุด ตามมาด้วย0และบวกมากสุด โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวแบบฝึกหัดสุดท้ายกันเลย คราวนี้ เราเนี่ยเปรียบเทียบบนเส้นจำนวนไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบจนชำนาญแล้วจนเก่งแล้ว เรามาลองแบบที่ไม่ต้องวาดเส้นจำนวนกันบ้าง อาศัยกฎตะกี้ไป กฎตะกี้ก็คืออะไร ก็คือถ้าเกิดเปรียบเทียบคนละจำนวนคนละประเภทกัน จำนวนเต็มลบจะน้อยที่สุด ตามมาด้วยจำนวนเต็มศูนย์และจำนวนเต็มบวกจะมากที่สุด แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบประเภทเดียวกันอย่างเช่นจำนวนเต็มลบด้วยกันเองเนี่ย จำนวนเต็มลบค่ายิ่งมากนะ ขอโทษนะตัวเลขยิ่งมากค่าจะยิ่งน้อย แต่ในขณะที่จำนวนเต็มบวกเนี่ยตัวเลขยิ่งมากค่าก็จะยิ่งมาก <coughs> เพราะฉะนั้นเรามาลองเขียนก่อน ว่าเป็น2ตัวเลขเนี่ยที่เขาให้เปรียบเทียบกันเนี่ยเป็นประเภทเดียวกันหรือเปล่านะ ลองเขียนก่อนเลย14เป็นบวกนะ0ก็คือ0ตรงนี้คนละประเภทเปรียบเทียบกันง่ายเลยก็คือจำนวนเต็มบวกต้องมากกว่าเพราะฉะนั้นมากกว่าก็โดนแพ็กแมนกินไป นะ ไล่มาเลยไปต่อด้านขวา -3 เป็นลบ5เป็นบวกเพราะฉะนั้นบวกมากกว่าโดนแพ็กแมนกิน-18เป็นลบ19เป็นบวก บวกโดนแพ็กแมนกินเพราะบวกมากกว่า11เป็นบวกลบ27เป็น ลบ เพราะฉะนั้น จำนวนเต็มบวกต้องมากกว่า11มากกว่านะ โดนกิน29เป็นบวกนะลบ30เป็น ลบ จำนวนเต็มบวกมากกว่าโดนแพ็กแมนกินลบ4เป็นลบ6เป็นบวก เพราะฉะนั้น6โดนแพ็กแมนกิน คราวนี้ เรามาเจอแล้วลบ5ก็เป็นลบลบ8ก็เป็นลบเหมือนกัน เราต้องมาดูแล้วจำนวนเต็มลบกฎของเราก็คือ ยิ่งตัวเลขมากค่ายิ่งน้อย เราจะเห็นว่า8เนี่ยเยอะกว่า5ถูกไหมแต่ว่าในกฎของจำนวนเต็มลบเนี่ยตัวเลขยิ่งเยอะเนี่ยค่ายิ่งน้อยแสดงว่าลบ8ต้องน้อยกว่าลบ5แพ็กแมนเลยกินลบ5แทนเป็นแบบนี้ครับ ต่อมาลบ25ก็เป็นลบ ลบ24ก็เป็นลบนะ แต่ตัวเลขยิ่งเยอะค่ายิ่งน้อย แสดงว่าลบ25เนี่ยต้องน้อยกว่าลบ24แพ็กแมนเลยกินลบ24ครับ โอเค 0ตัวนี้0ลบ1เป็นลบ จำนวนลบอยู่น้อยสุดนะ เพราะฉะนั้นแพ็กแมนกิน0ครับ ลบ21เป็นลบ ลบ35เป็นลบ แต่ตัวเลขยิ่งเยอะค่ายิ่งน้อย เพราะฉะนั้นลบ21มากกว่าแพ็กแมนกินลบ21ลบ54เป็นลบ ลบ39เป็นลบ ตัวเลขยิ่งเยอะค่ายิ่งน้อย เพราะฉะนั้นแพ็กแมนกินลบ39และสุดท้าย78เป็นบวกนะ43ก็เป็นจำนวนเต็มบวก กฎของจำนวนเต็มบวกเปรียบเทียบกันเองก็คือตัวเลขยิ่งมากค่ายิ่งมาก78สูงกว่า43แน่นอนเพราะฉะนั้นแพ็กแมนกิน78แน่นอนชอบกินคำใหญ่ โอเคนี้เราก็เปรียบเทียบกันมาจนเรียบร้อยหมดแล้ว ก็น่าจะ จบสำหรับตัวคลิปที่1แล้วแต่เราก็จะมีตัวใบงานแบบฝึกหัดให้น้องๆได้ลองทำด้วยนะก็จะ คล้ายๆกับที่เราทำที่ผ่านมานี้เองนะก็จะมีทั้งการแยกจำนวนเต็มประเภทต่างๆก็ตัวไหนเป็นจำนวนเต็มบวกเต็มลบหรือว่าเป็นเต็มศูนย์ แล้วก็เปรียบเทียบจำนวนเต็มต่างๆก็จะมีทั้งแบบที่เป็นเส้นจำนวนด้วยแล้วก็แบบที่ไม่มีเส้นจำนวนก็ให้ลองใช้สูตรพิจารณาดูว่าโอเคถ้าเกิดจำนวนเต็มลบค่ายิ่งเยอะ ตัวเลขยิ่งเยอะค่าก็จะน้อยในขณะที่ถ้าเกิดเป็นจำนวนเต็มบวกด้วยกันเนี่ยตัวเลขยิ่งเยอะค่าก็จะยิ่งเยอะ ก็ลองโหลดลงในตัว description ได้เลยเดี๋ยวก็จะแปะไฟล์เอาไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย